สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงปทุมราชครับมีโอกาสมาเปิดราคางัวให้พ่อโลดครับพ่อโลดอยู่บ้านไหนครับ
อยู่ อำเภอตะการครับมันไม่เจริญครับผม
โอ้บ้านไม่เจริญมากไกลนะครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
มาหาบ่าวตึงหอดขอกเลยครับเพิ่นมีงัวแม่ลูกโคมหนึ่งกับงัวทองประกันทองอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อ มาเบิ่งงัวแม่ลูกก่อนครับ
ครับเป็นแม่ลูกแรกครับผม
ลูกแรกแม่ไทยสูงเท่าใดครับพ่อ
มันอยู่บ่140โลครับบ่ได้วัดชัดเจนนะครับแต่ว่าเราความสูงก็ได้
ประมาณนี้ครับประมาณได้อยู่แล้วครับ
ครับผม
140ได้อยู่ครับ ลูกเพศเมียเนาะครับเนาะ
ครับเป็นลูกตัวเมียครับ
แดงๆนั่นนะครับพี่น้องครับ
ประกันตำนี้ครับขาถูขาถอนถ่วงสุดถ่วงหลอดหางดอกหางหย่อมรับประกันให้ครับ
เพิ่นรับประกันให้หมดด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผม
ราคาเท่าใดครับพ่อ
เปิดไป 37,500 บาทครับผม
โอ้ราคาหนาต่อรองครับพี่น้องครับ 37,500 บาทครับพี่น้องครับลูกเพศเมียครับลูกไว้จักเดือนครับพ่อ
ครับผม ครับผม ลูกประมาณ3 เดือนนี่แหละครับผม
3 เดือนหูๆเนาะครับเนาะ
หู้ครับหู้เชื่องครับเชื่องเชื่องเชื่อง
แข้งขาประกันให้
ครับผม
15 มือคือเก่าครับพี่น้องครับ
ครับผมรับประกันครับผม
หัวเป็นตะเลียงครับพี่น้องครับ
นุ่มสดดีครับ หูครับเชื่องดีครับ
หน้าตาครับพี่น้องครับ ใครสนใจโทรมาเด้อครับเด้อหาพอโหลดได้ครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
ส่งฟรีจักโลครับ
ส่งฟรี100 โลครับผมพี่น้อง
100 โลคือเก่าครับพี่น้องครับ
ไกลกว่านี้จังหน่อยก็คุยกันได้ครับผม
เป็นว่ายากหรอกครับพี่น้องครับวัตมักโทรมาเลยครับ
ครับผม ครับผม
โอ้ยครับเพจดำทั้งสองครับแดงๆสดๆครับโคบนี้ครับสดแห้งครับแม่ลูกโคบนี้ครับ
ครับ
น่าสนใจครับพี่น้องครับ เพจสีดำๆครับลูกสาวครับ โอ้แดงดีครับพี่น้องครับ 37,500
ครับผม
ต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ
37,500 บาทต่อรองกันได้ครับผม
โอ้โหอยู่ตัวละครับพี่น้องครับโอ้โหครับ
หูเชื่องครับเชื่อง รับใช้ใบใช้กันได้ครับ
ลำตัวยาวๆเลยครับนมสีเต่านะครับ
ครับผม
นมสีเต่าครับ ติดเล็บขอเท่างามครับ ไม่มีปัญหาครับคุณนะครับจับได้บายได้ครับโอ้ยครับ หัวแห้งครับเจ้าของคนครับ ว่าลูกแรกครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับสนใจก็โทรหาพ่อโลดได้ครับ อยู่บ้านไม่เจริญครับ อันนี้ก็เป็นแม่ท้องครับพี่น้องครับ
แม่นี่เป็นแม่ท้องครับ ครับผมประกันท้องตรวจแล้วครับ
7 เดือนครับ
6 เดือนกว่าที่เขา7 เดือนแล้วครับ
ประกันท้องนะครับ
นี่ใบมีหลอดครบครับผม
ไปหลอดครบครับพี่น้องครับ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไดครับแม่ท้องครับ
เปิดไว้ 37,500 บาทครับราคาเดียวกันครับผม
ราคาเดียวกันครับพี่น้องครับ
ครับผมประกันท้องประกันทุกถอนครับตวงทุกตวงหลอดหางดอกหางยอมรับประกันครับผม
นานครับเพิ่นรับประกันให้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
หน้าตาครับ
เชื่องครับตัวนี้ก็เชื่องดีครับแดงครับ
ได้ลูกไม่จากตัวครับลูกที่เท่าใดในท้อง
ลูกตัวที่2ในท้องครับผม
ลูกสองในท้องเด้อครับพี่น้องครับ
ลูก2ตัวในท้องครับผม เชื่องครับเชื่อง
โอ้หนังหนาอ่างลึกดีครับ
ครับผมอ้างครับนี่อ้างลึกครับผม
เพจดำๆเลยครับ แดงสดดีครับตัวนี้ครับ
ครับผม บริการส่งฟรี100 โลคือกันแหละครับ ทุกตัวครับผม
37,500 ส่งฟรีอีก100 โลครับพี่น้องครับ สนใจครับเบอร์โทรครับ
0994591707ครับผม
0994591707ครับ
ครับผม
โทรหาพ่อโรดได้ครับ
ครับผม
บ้านใดก็ครับ
บันไม่เจริญครับผมอำเภอตะการพืชผลครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
อ๋อครับ บ่ไกลบ่ไกลครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับงัวประกันทอง ดูไปทางคุณนะครับเบื้องช่วงท้ายนะครับมันครับ
หนาลึกครับแม่นี่หนาลึกครับผม
น่าสนใจครับตัวนี้ครับ
พกถอนนี่รับประกันครับผม
หนาแห้งครับพี่น้องครับเงาหางใหญ่ๆนะครับผมครับ
หนาครับผม ทองชัดเจนครับตรวจแล้วเรียบร้อยครับผม
เพศสีดำๆครับนมสีเต้าครับประกันทองเด้อครับนี่ครับ สนใจโทรได้ครับงัวเพิ่นมีแต่โตงามๆครับพี่น้องครับ มาไกลอยู่ครับเมื่อนี้ครับมาหาบ่าวตึงครับ
ครับได้ยินแต่ซาแต่ลือครับเบาถึงปทุมราชก็เลยมาให้เพิ่นนั่นร่องเบิ่งนะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ สนใจก็โทรหาพอโลดได้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ37,500ราคาเดียวกันครับพี่น้องครับ
ครับผม แม่นครับผม
ไปมากแม่ลูกแม่ทองครับ โอมาได้นะครับเด้อของดีราคาถูกครับ สีแดงสดๆเลยครับมือนี้ครับ
ครับผม ใส่เบอร์โทรมันอีกเนี่ย
เอาเบอร์โทรอีกรอบครับ
0994591707ครับผม
099 459 1707ครับพอโลดครับส่งฟรี100
ครับ ครับผม
โลครับทุกตัวครับนี่ครับ
ครับผม
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องครับน่าสนใจครับมือนี้ครับ ไอ้มักตัวใดกระโทรมาเด้อครับเด้อส่งฟรี100 โลครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันอีกคลิปหน้าครับ เพื่อหมานพันกะสินำงัวมาอีกครับพี่น้องครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ